วันนี้คุณสิระค่ะก็ออกมาโชว์หนังสือเรื่องของจะลาออกจากกรรมาธิการปปชค่ะ ส่วนตัวเนี่ยแล้วก็อ้างว่าไม่สามารถทำงานร่วมกับท่านเสรีพิศุทธ์ได้ ส่วนตัวมองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
คือคุณสิระเนี่ยถ้าจะพูดอะไรจะแถลงอะไรเนี่ยควรจะพูดตามความเป็นจริงจะดีที่สุดนะครับอย่าเสแสร้งสร้างภาพอะไรต่างๆเลยนะครับ ก็การที่คุณสิระมาร่วมทำงานกับผมในกรรมาธิการปปชเนี่ยนะฮะ ก็สืบเนื่องมาจากที่เรามีญัตตินะ ที่จะ ไต่สวนเรื่องนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีถวายสัตย์ไม่ชอบเนี่ย พอจะจำได้ไหมครับ ก็ เมื่อเรามีมติแล้วใช่ไหมให้เชิญคุณประยุทธ์คุณประวิตรมาแถลงข้อเท็จจริง ก็เลยมีการให้กรรมาธิการสองท่านคือคุณประยมพเพชรคุณธนสิทธิ์โคสุรัตน์เนี่ยลาออกไป แล้วส่งคุณสิระคุณปรินาเข้ามาแทน สองคนนี้เข้ามาป่วนกรรมาธิการ เดี๋ยวเรื่องนู้นเรื่องนี้ยกเก้าอี้มานั่งข้างผมบ้างอะไรต่างๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ นะครับแล้วก็งานไม่ทำ นะครับงานไม่ทำกัน นะจะปลดผมมั่งอะไรต่างๆฟ้องผมมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มาเสนอยติ นะ ที่จะขอยกเลิกต่างๆก็ไม่สำเร็จ นะจะปลดผมก็ไม่สำเร็จก็เลยเอาลูกพี่ใหญ่มาคุณไพบูลย์มาอีกนะครับไพบูลย์มาก็จะมาขอเลิกยติต่างๆ ก็เลิกไม่ได้เพราะแพ้มติไปพยายามจะยกเลิกยติให้ได้ นะครับ อ่าพอยกเลิกยติได้ก็หมายถึงว่าคดีคุณที่คุณสิระที่ไปป่วนที่ภูเก็ตคดีคุณปรินาเรื่องที่ดินเรื่องแจ้งบัญชีทรัพย์สินเป็นเท็จ คดีนาฬิกาหรูคุณประวิตรคดีคุณธรรมนัสอะไรมันจะหลุดไปด้วยไงคือถ้าผมหลุดเนี่ย ใช่ไหมเดี๋ยวต่อไปก็ก็ยำเรื่องนี้หมดนี่ก็เอาผมไม่ได้พอเอาผมไม่ได้ก็ คุณไพบูลย์ก็มาเสนอครั้งแรกเพื่อจะยุติ นะก็ยุติไม่ได้เพราะแพ้เสียง ก็อีกอีกสองอาทิตย์ก็เอาใหม่อีกแล้ว นะครับเสนออีกผมบอกเสนอไม่ได้ มันซ้ำนะฮะเพราะยติมันตกไปแล้วห้ามนำมาเสนอใหม่ตามข้อบังคับการประชุมก็เลยไปเสนอผม ถอดถอนผมในการบริการนะซึ่งตอนนี้ก็ยังรออยู่ผมก็จะรอรอดูอยู่นะครับว่าเขาจะว่ายังไงนะฮะแต่ในกรณีคุณสิระเนี่ยนะ งานไม่ทำ นะแล้วก็ไม่มีความรู้ผมต้องเป็นพี่เลี้ยงประคับประคองนะไอ้นู่นไอ้นี่ต้องไปตามมาให้แถลงคุณไปถามเลขาก็ได้ ตอนหลังผมเลยจดเวลาพวกนี้เข้าออกเข้ากี่โมงออกกี่โมง ก็เฉพาะคุณปรินาก็แล้วกันนะ นี่จดเริ่มจดตั้งแต่แปดกรกฎาคมนะฮะแปดกรกฎาคมเนี่ย คุณสิระไม่มา พอเก้ากรกฎาคมคุณสิระมานั่งหนึ่งชั่วโมงเขาประชุมกันเช้าจดเย็นอย่างเงี้ยนะคุณสิระมานั่งหนึ่งชั่วโมง พอสิบห้ากรกฎาคมไม่มา พอสิบหกกรกฎาคมมาห้านาทียี่สิบสองกรกฎาคมนะครับไม่มา ยี่สิบสามกรกฎาคมมาหนึ่งนาทีถามว่าคุณสิระเข้ามาทำไมเนี่ย ห้านาทีสามนาทีแปดนาทีบางครั้งหนึ่งนาทีเข้ามาทำไม เข้ามาเบิกเบี้ยประชุม <laughs> เข้ามาเนี่ยเข้ามาไม่มีอะไรมาเซ็นชื่อเพื่อเอาเบี้ยประชุมนั่นเอง ครั้งละพันห้านะ หนึ่งนาทีอย่าเข้ามาดีกว่า นะเข้ามาทำไมเนี่ยใช่ไหม เรื่องนี้เป็นเรื่องทุจริตนะ นะครับก่อนหน้านี้เนี่ย อาทิตย์กว่าๆสิบวันแล้วนะผมเจอคุณธนสิทธิ์ที่ลาออกไปนะ คุณธนสิทธิ์ก็มาสวัสดีผมก็บอกท่านประธานเดี๋ยวผมจะกลับมาอยู่ด้วยแล้วนะ คุณสิระก็จะลาออก ตั้งสิบกว่าวันแล้วนะไม่ใช่จะมาพูดวันนี้นะครับผมก็รู้นะ นะเพราะอะไรเพราะคุณสิระแกทำไม่ได้ในงานนะครับคือที่มาป่วนผมยุติยติคุณประยุทธ์ให้ได้เนี่ยคือมันจบแล้วไงทำไมล่ะ ฝ่ายรัฐบาลมีเสียงมากกว่าในกรรมาธิการเนี่ย ทำไมให้ผมมีมตินะ ที่จะส่งปปชกรณีคุณทวุฒิคุณประยุทธ์และรัฐมนตรีถวายสัตย์ไม่ชอบด้วย ได้อะก็เพราะคุณขี้เกียจไง คุณไม่สนใจการทำงานวาระประชุมผมก็ขึ้นไปตามวาระเนี่ยแล้วผมก็แถลงไปตามวาระนี่นะพอถึงวาระนี้อ้าวผมเป็นผู้ดำเนินเรื่องนี้เนี่ยผมก็ชี้แจงข้อเท็จจริงนี้นะแล้วก็ขอมติที่ประชุมนะว่าจำเป็นต้องส่งปปชนะครับที่ประชุมก็ลงมติแต่พวกนี้ไม่อยู่ ไม่ใส่ใจไง นะครับแล้วก็ไปพูดกับนายนั่นนายผมลักหลับผมอย่างนู้นอย่างนี้ผมกลั่นแกล้งเงี้ย <laughs> เอาดีใส่ตัวความชั่วใส่คนอื่นนะแต่ความจริงตัวขี้เกียจไอ้นายไม่รู้ก็ตั้งให้มันเป็นประธานซะเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้กรณีคุณมงคลกิจนะผมก็ไม่ได้เคยชอบหน้าคุณมงคลกิจเท่าไหร่นะเห็นมีเรื่องมีราวมีนู่นมีนี่อยู่ตลอดเวลานะไอ้เทปที่เขาไปเอามาแล้วเปิดเปิดปล่อยปล่อยปล่อยกันไปเนี่ยเราก็ได้แล้วเราก็ดูก็มันตั้ง สามสี่ ปีที่แล้ว คุณมงคลกิจยังไม่ได้เป็นสสเลยแล้วคุณสิระจะไปเรียกเขามาได้ไงล่ะนั่นเป็นการกระทำส่วนตัวใช่ไหม ส่วนตัวก็ก็ไปฟ้องร้องกันสิระหว่างบริษัทนะที่จะถูกกรรโชกอะไรต่างๆก็ไปฟ้องกันส่วนตัวไม่ใช่ฐานะเจ้าพนักงานไม่ใช่ฐานะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไปเรียกรับทรัพย์สินใครถูกไหม ผมก็เตือนด้วยความหวังดีนะเดี๋ยวถ้าไปเรียกเขานะเดี๋ยวเขาจะฟ้องให้ปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบเพราะคุณไม่มีอำนาจก็ยังไม่รู้ว่าผมหวังดีกลับมาประชดประชันพูดลาออกบอกภารกิจเยอะลาออกก็ได้นี่จะลาออกก็ลาออกไปดีๆก็ได้ผมโอ้ภารกิจผมเยอะ นะ ก็ขอลาออกจากกรรมาธิการปปชนี้ก็แค่นี้ก็จบยังจะมาบอกทำงานลูกกับเสรีก็ได้ก็มึงไม่มาทำงานน่ะ จริงก็ว่าเนี่ยดูสินะหลักฐานยังไม่มาทำงานมาวันละหนึ่งนาทีห้านาทีมาก็เออเอออาถามเด็กอยู่ได้นะครับ
ค่ะ
เด็กบนหัวเราะเยาะใหญ่นะนะ
ทีเนี้ยเขาก็ใช้วิธีการที่แบบอ่าอาจจะโวยวายว่าอ่าท่านเสรีเองที่ทำงานร่วมกับท่านเสรีไม่ได้เพราะว่าท่านเสรีปกป้องคนผิดค่ะในกรณีของคุณมงคลกิจที่
เออผมไม่ได้ปกป้องแล้วมงคลกิจเขาเขาจะผิดไม่ผิดเรายังไม่รู้เลยแต่หมายความว่าคุณจะไปเรียกเอาใช้อำนาจอะไรตรวจสอบเขาล่ะ คุณควรจะรู้อำนาจหน้าที่คุณตามข้อบังคับการประชุมที่ออกมาเนี่ย การมาธิการ ยุติธรรมกฎหมายอะไรของคุณมันมีภารกิจหน้าที่อะไรในเทปมันก็ยังไม่ได้เป็นสสแล้วคุณจะมาเรียกอะไรเขา
อืมค่ะตอนนี้มีการเรียกร้องให้ประชาชนจับตาการทำงานของท่านเสรีพิศุทธ์ด้วยเพราะว่าถ้าเอ่อแกมองว่าอาจจะไม่เป็นธรรมกับตัวเขาเองอะไรเงี้ย
ก็ตัวใคร
ตัวตัวท่านสิระอะค่ะแล้วก็ประกอบกับเอ่อคุณมงคลกิจเนี่ยก็มีการยื่นเข้ามาที่กรรมาธิการปปชให้ตรวจสอบ คุณสิระด้วยอะค่ะ
ก็ไม่รู้เห็นยื่นมาวันนี้ผมยังไม่ได้บรรจุเลย ก็เรื่องเยอะแยะ ถูกไหม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะคุณเสเอ่อ คุณสิระเนี่ยก็เลยมองว่าอาจจะไม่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 เป็นธรรมกับตัวเขาอะค่ะที่มีจะมีการสอบเรื่อง
จะไม่เป็นธรรมยังไงแล้ว ผมยังไม่ทันทำอะไรคุณมาตั้งยังไง นะแต่สิ่งที่ปรากฏในคลิปเคิร์ฟน่ะประวัติคุณสิระเป็นยังไงลองไปเปิดฟังคลิปดูสิ เดี๋ยวจะส่งให้ นะประวัติคุณสิระฉกาจฉกรรจ์ขนาดไหน นะครับ
ค่ะส่วนตัวท่านเสรีอยากจะฝากอะไรถึงคุณสิระไหมคะหลังจากที่เขายื่นหนังสือลาออกแล้วอะค่ะก็ทิ้งท้ายด้วยประโยคที่เหมือนทำงานกับเราไม่ได้
ก็ไม่มีอะไรลาออกก็ดีจะได้คนอื่นเข้ามาทำนะจะได้เดินได้คุณลองไปดูในวาระการประชุมดิ ไม่มีอะเคลื่อนไหวสิระงานติดจุกอยู่งั้นนะนะครับเนี่ย
ตอนนี้มีความพยายามเชื่อมโยงอ่าท่านเสรีเข้ามาเกี่ยวข้องกับการทะเลาะวิวาทระหว่างคุณมงคลกิจกับคุณสิระอะค่ะ
ไม่รู้ผมอยากให้มันชกกันไปเลยหมดเรื่อง สร้างอนาคต <laughs> เขาจะไปเกี่ยวข้องอะไรด้วยเราใช่ไหมผมอายุเจ็ดสิบแล้วใช่ไหมไอ้ไอ้ไอ้มงคลกิจกับสิระจะไล่ชกกันอะไรอย่างนั้นก็เรื่องเขาผมก็ไม่ได้ไปสนใจแต่พอสิระจะสอบมงคลกิจผมก็เตือนไงว่าเฮ้ยมันไม่ได้นะ อายเขานะ คุณยิ่งคุณเป็นประธานนะอายเขาทำไม่ถูกเดี๋ยวก็จะฟ้องได้ ก็แค่นั้นเองใช่ไหม แล้วที่คุณมงกิจร้องเข้ามาเนี่ยก็จะถูกผิดก็ยังไม่รู้หรอกนะแล้วก็ คุณสิระจะเป็นยังไงก็จริงๆก็ยังไม่รู้หรอกนะก็ต้องดูไปดูไปก่อนแต่เรื่องมัน พี่น้องประชาชนเดือดร้อนมันสำคัญกว่าเยอะแยะ นะ